สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อคุณครูจุฑาพรบุญคง หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูก้อย อยู่ชั้นอนุบาล 2/2 ค่ะ เด็กๆจะต้องมาเจอกับครูก้อยในปีการศึกษา 2564 นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วง ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ที่บ้านกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้น เราค่อยไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ค่ะ เด็กๆก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองนะคะ ชื่อนามสกุล เพศหญิงหรือเพศชาย เรียนอยู่ที่ไหน ชั้นอะไร แล้วกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆจะต้องทำด้วยตนเองมีอะไรบ้าง การเข้าห้องน้ำ การรับประทานอาหาร การเก็บของใช้ส่วนตัวของตนเอง เด็กๆจะต้องทำได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ เพราะเด็กๆขึ้นอนุบาล 2 แล้ว การบ้านของวันจันทร์ที่ 14 นะคะ ของสัปดาห์แรกก็จะเป็นเล่มของตัวเราเล่มสีส้มๆเขียวๆ หน้าแรกเลย คุณครูก็จะให้เด็กๆติดภาพถ่ายของตนเองในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็เขียนชื่อเล่นของตัวเองลงในช่องว่าง เด็กๆลองดูรูปภาพของตัวเองสิคะว่ามีรูปภาพไหนที่เด็กๆชอบ แล้วเด็กๆก็เอามาติดในกรอบรูปที่ครูก้อยกำหนดให้ แล้วก็เขียน หน้าที่ 2 ก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพเทียนตามอายุของเด็กๆนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วให้เด็กๆใส่ตัวเลขลงในช่องว่างด้วยว่า อายุของฉันกี่ปี เด็กๆใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ หน้าที่ 3 ค่ะ ฉันอยู่ในเพศใด ให้เด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง ถ้าเด็กๆเป็นเพศชาย เด็กๆก็เขียนตามรอยประคำว่าผู้ชาย ตรงภาพรูปเด็กผู้ชาย ถ้าเป็นเด็กผู้หญิง ให้เขียนตามรอยประตรงภาพของเด็กผู้หญิงค่ะ มาหน้าที่ 4 วัยของเด็กในปัจจุบัน เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กทารก ต่อไปค่ะ เด็กอนุบาล เขาให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ว่าเด็กๆอยู่ในวัยทารก หรือวัยอนุบาล จะมีรูปภาพเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ แนะนำตัวด้านล่างคอมเมนต์ให้คุณครูก้อยด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าใครได้เข้ามาแนะนำตัวเองบ้าง เข้ามาดูคลิปที่คุณครูก้อยทำไว้บ้างนะคะ คุณครูจะได้รู้จักเด็กๆมากขึ้นด้วย เพราะเราก็ยังไม่เคยเจอกันจริงจังเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครูก้อยก็จะมีมาให้เรื่อยๆนะคะ คอยติดตามชมนะ บ๊ายบาย